สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับแท่นวางโทรศัพท์ตัวใหม่จากแบรนด์ Gizmo นะครับ กับเจ้าตัว GH-029 นะครับ ซึ่งติดด้วยระบบ Magnet Lock นะครับ และยังติดได้ทั้งคอนโซลและกระจกหน้าครับผม
It's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Love, love, love.
หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่เรารีวิวเจ้าตัว GH-028 ไปนะครับ ซึ่งเป็นแท่นวางโทรศัพท์สำหรับติดบริเวณช่องแอร์นะครับ มาถึงเจ้าตัว GH-029 นี้นะครับ ก็ยังคงความเหนียวแน่นหนึบกับแม่เหล็ก 6 จุดเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือนะครับตัวนี้นะครับสามารถติดได้ทั้งคอนโซลและกระจกหน้านะครับ อย่างเช่นเคยนะครับทาง Gizmo เรานะครับ ยังรับประกันการผลิตและการขนส่งนะครับถึง 6 เดือนเต็มนะครับรบกวนลูกค้านะครับสแกน QR code ด้านหลังนะครับ และเก็บกล่องไว้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทาง Gizmo ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเป็นตัวแท่นนะครับ ทำจากพลาสติก ABS สีดำด้านนะครับ ด้านหน้าเป็นลายเคฟลาร์นะครับ มีโลโก้นะครับ ด้านหลังเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวแท่นวางนะครับ ก็เป็นพลาสติก ABS สีดำด้านเหมือนกันนะครับ ก็มีแม่เหล็กสำหรับติดโทรศัพท์นะครับ มาให้ 2 ชิ้นนะครับ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า1นะครับ และแผ่นวงกลมอีก1แผ่นนะครับ สุดท้ายนะครับยังมีพลาสติกกันรอยมาให้นะครับถึง2แผ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเจ้า GH-029 กันครับผม เดี๋ยวเราจะนำตัวแท่นนะครับ ติดเข้ากับตัวแกนนะครับ โดยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราคลายตัวล็อกก่อนนะครับ กดหมุดตรงตัวแกนเข้านะครับ โอเคขันตัวล็อกให้แน่นนะครับ ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราลอกแผ่นพลาสติกออกนะครับ จะเป็นซิลิโคนอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หลังจากที่เราลอกแผ่นพลาสติกแล้วนะครับ เรานำตัวซิลิโคนนะครับ ติดลงบนคอนโซลนะครับ แนะนำเป็นพื้นผิวที่เรียบนะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการติดนะครับ และเรากดสูญญากาศเพื่อเป็นการล็อกชั้นที่2นะครับ สำหรับเจ้าจุดเด่นของเจ้า GH-029 นะครับ ตัวแกนนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ และยังสามารถยืดได้ถึง 16 เซนนะครับผม ตัวแท่นนะครับที่มีแม่เหล็กถึง 6 จุดนะครับ ยังสามารถปรับได้ 360 องศาด้วยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำแผ่นแม่เหล็กนะครับ ติดบริเวณด้านหลังโทรศัพท์นะครับ ติดเคสกลับเข้าไปนะครับ แล้วเราก็นำโทรศัพท์นะครับ ที่ไปติดกับแท่นที่มีแม่เหล็กถึง 6 จุดนะครับ รับรองความหนึบปลอดภัยไม่หล่นครับผมสำหรับท่านที่ต้องการติดบริเวณกระจกนะครับ ก็เลือกตำแหน่งได้ตามต้องการนะครับ กดตัวล็อกสุญญากาศเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับสรุปโดยรวมนะครับกับเจ้า GH-029 นี้นะครับ ก็ยังคงความเหนียวแน่นหนึบกับแม่เหล็ก 6 จุดเหมือนเดิมนะครับ และยังใช้งานด้วยมือเดียวได้อย่างง่ายดายนะครับ ติดได้ทั้งคอนโซลและกระจกหน้านะครับ และนะครับเรายังมีแท่นวางโทรศัพท์อีกหลายตัวนะครับ สามารถรับชมได้นะครับ ผ่านทาง www.gizmoonline.com นะครับ และทางแฟนเพจ Gizmo Gadget by Defy ทาง Line Gizmo Gadget นะครับ และตอนนี้เรามีจำหน่ายแล้วนะครับที่ 7-Eleven และช่องทางอื่นๆอีกนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม